ปัจจุบันก็อายุ 57 ปีครับ อาชีพก็ค้าขายจุกเสียดแน่นท้องอ้วนเราก็ไม่ได้อ้วน แต่ว่าอึดอัดกินอะไรนิดหน่อยก็แน่นท้อง ท้องบวมเลยนะ บวมกว่านี้ครับนี่ยุบยุบลง มันเจ็บเลยครับซี่โครงทั้งขวาเนี่ยเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บไม่หายอ่ะ คือว่าผมก็ดื่มอะเนาะตกเย็นมาก็สังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงเพราะเราคือนักดื่มแล้วทีนี้มันเป็นสัก 2-3 อาทิตย์รู้สึกไม่ดี กังวลมากเลยอะกลัวเป็นมะเร็งมั่งกลัวเป็นไขมันพอกตับ ก็หาข้อมูลทางเน็ตด้วยว่าอาการนี้มันเป็นยังไงยังไงเราก็คิดว่าเป็นไขมันพอกตับ ก็เลยเห็นใน Facebook เห็นในคลิปนะก็เชื่อถือได้ก็เลยลองสั่งมากินดู ลองลิฟพลัสมากล่องหนึ่งก่อน ผมจะทานหลังอาหารเช้าเม็ดเย็นเม็ดพอเริ่มกินได้กล่องหนึ่งยังไม่หมดดีมันก็อาการที่เราเป็นมันดีขึ้น ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับที่ผมกินนะผมก็รู้สึกได้แล้ว ก็เลยสั่งกล่องที่2กล่องที่3มากินต่อสดชื่น จากท้องอืดท้องอะไรก็ไม่มีแล้ว ท้องไม่อืดก็แสดงว่าเรามาถูกทางคิดว่างั้นนะมันสบายตัวสบายท้องมันโล่งมันดีขึ้นกล่องที่4มั้งตอนนี้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือเป็นอาการเหมือนผมตอนตั้งแต่แรกก็อยากแนะนำให้ลองทานลิฟพลัสดูครับเพราะว่าผมลองทานมาแล้วมันดีจริงดีของเขาจริงๆครับ